สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
นี่
ต้องแซมเนอร์สตีท
แซ่บนู่นสิไปสอนพาไปเบิ่งผู้บ่าวเตา
เฮ็ดลาบนะ
พ่อครัวเต่ากับพ่อครัวเชฟ
ลาบครับลาบหมูพี่น้อง
ต่อไปจะเป็นคู่ฮูดูโอนะคะ
อืม
เชฟแจ๊บ
เชฟเชฟ
เป็นได้ทุกอย่าง
โอ้ยล่วง
เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งไอ้เชฟ
นี่จีไข่พี่น้อง
เชฟบะ
ใช่ในเตาเนี่ย
ยายต้องไปแลนเบิงบ่โรงแรมเรื่องไหน
ฮะ
โอ้ช่วงหอมเหรอ
หอมบ่
หอมหอมหอม
อ่า เอา
โอ้หอม
โรงแรมจะโทร
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หอมหอม
ไปเรื่อยๆไปแลนเบิง
ทั่วไปมันนี่ได้อยู่
นี่ครับลาบหมูพี่น้อง
มีแต่ห้องเดียว
โอ้หอมดีวะ
นี่เข้า
ยันบ่คนของเก่าอยู่
หอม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 
ซับให้บ้านน่ะ
ผงชูรสใส่ไปเต่า
ซับซับซับอะไรไม่รู้
โอ้ใหญ่เลยชัวใหญ่
เอาขึ้นนี่ได้เขียงคือว่าใส่เขียง
ครับ
แม่เก็บไปขโมย เนี่ยใช่แล้ว
มีมันโฮมแรกกันพี่น้อง
โฮมแรงโฮมรันโฮมรัน
ลาบหมูครับ ทอดไข่ครับ
โฮมรันกับ
ขาไปคือตำบักหุ่ง
โฮมรัน
น่าบีบแล้วปะเนี่ย
เอาเขืองเขืองนะพันแล้ว
เอาเครื่องขึ้น
โอ้บักหน้าอยู่บ้านบ่อึดเด้อหลายคัก
บ้านของเรามันสั่นมั้งเลย
เออแถวนี้มะนาวถูกเนาะ
เออ
โอ้มะนาว
เต๋าเอาเอามะนาวที่อันนี้มะนาวแช่น้ำเย็นไม่ได้เออ
เอาทิ้งเลยนี่นี่ขยะถ้ามันไม่ได้ทิ้งขยะมันจะมาใส่
บักหน้าใส่พี่น้อง
จะเน่า
เออมันสั่นตำบักฮง
เอาบักฮุงเอาตำบักฮุงกับลาบใส่กันอีกแล้วมันจะเข้ากันบ่ยาย
เออเข้าไปแล้วให้กินได้หรือไม่
ไหนเอาเขียงผมมา
เอา
เปลี่ยนมุมก่อน มันคือสิ ย้อนแสงแต่
ไม่ยายเย็นเย็นโคกให้เจ้า
อยู่ดูในแบวเลยแบวเลยในห้อง
ยายเจ้าย่ำเจ้าเดี๋ยวโคกเอาเอาไปเก็บเจ้ามา
ไม่เจ็บแบวในห้อง
กูได้เอาถาดสีแดงมาให้วะเนี่ยคือว่ามันหาย
น่าจะอยู่ในห้องผมเนี่ย
อ้าวไปอยู่ในห้องเองได้ไง
ทาสีแดงก็ใส่ผักอัน
ฟังไอ้ฝานพี่น้อง
ใส่เมี่ยงไปวันนั้น
นั่นไปเด้
บักฮุง
ไงอุดร
อ้าวไปโทรพญายหนุ่มเซย
ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง หึ
โทรพญายหนุ่มเซยหมู่บ้าน
แหนมเนืองอุดร
ไม่แต่เอามานานแล้วนะเอามาตั้งแต่นู่นแล้วพังโคนแล้ว
อ่ามันมีถาดสองใบไง
อ๋อ
ใบหนึ่งเจิดหายแล้ว
ตำบักหุ่งแซ่บๆต้องสับเองสิพี่น้องคือสิแซ่บ ถ้าบ่สับเองบ่แซ่บครับ
อืม
อันประเภทขูดแฮงบ่แซ่บเด้อ
แม่น
บ่ถูกหลักแฮง
มีคมอีหลีเว้ย
แต่มีเจียวเราทอดไข่เราบ่เฮ็ดไฟไฟแห้งเราเฮ็ดไฟอ่อนๆแล้วมันก็
พี่ชอบลาบมีน้ำเด้เต่ามันคือแห้งแต่
เจ้าเฮ็ดแนวใด
ไม่มันเดี๋ยวมันมีเชื่อสิ
ลาบแห้งอ่ะ ลาบแห้งลาบไปโลด
มาแล้วโคกพี่น้อง
อืมมันก็จะเฮ็ดกินเร็วเลย
ตำบักหุ่ง
น้อง
แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
กระมังบาง มาเร็วๆกินส้มตำ อย่าง
เอาเองไปสนใจมันมันก็ยิ่งขึ้น
ครับคือเคี่ยพี่น้อง มี
เรียบร้อย
หอมแล้วก็ ไอ้ยังอ่ะ
หอมสะระแหน่
สะระแหน่ครับอันถือบอกคิดคิดบอก
สาระและก็แหน่
อุ้ยหอมขนาดเลย ที่ตำบักทั่วนำบ่
เอาสอนมา
อ๋อตำบักหุ่งเลยเหรอจ้า
คิวซี
ตำบักซื้อตำบักทั่วกลับบ่
บ่อันนี้ถั่วกินกับไอ้
ตำบักหุ่ง เออ
อืม
ลาบ
อ่ะลองชิมรอบแรกก่อนต้องเติมรอบสองแน่ๆ
โอเคโอเคครับชิมชิม
พี่คะหนูว่าน้ำมันแห้งเลยนะคะ
แม่มันแห้ง
เพิ่นชิม
เดี๋ยวต้องเติมน้ำปลามะนาวใหม่ดูแล้ว
เฮ็ดลาบแบบแห้ง
แซ่บบ่
นี่ไม่ใช่น้ำซุปเลยน้ำยำ
แซ่บบ่ทิศ
แล้วก็ทิพ
เจ็ดเอาน้ำตาลเอาน้ำปลาใส่
เอาน้ำตาลใส่อย่างนั้นลาบหมู
เอาน้ำปลา
ผงชูรสใส่บ่
ใส่
เอาน้ำตาลใส่
ผงชูรสใส่แล้วนะ
แต่ยังเอาอีกผงชูรสเอา
เอา
อ่ะฮะ
หวาน
เอาน้ำตาลใส่กับน้ำตาล
ไม่ใช่ชูรสนะ
มะนาวอีกปะ
ใส่
ผงสลอย
เอาอีก
เออเอาเปรี้ยวๆนิดนึง
เอาอีก
อ่านั่นไง
โอ้
แต่ไม่มีความเค็มเลยไม่มีรสชาติน้ำปลาเลยจืดหมูมันหมูลวก พอใส่ที่เกี่ยวก่อน
เจ็บฟีรีตำหุ่งไป ฝั่งหนึ่ง เฮ็ดลาบหมู
มันเข้ากันยากมันบ่มีน้ำ
ของมันตายว่าอยากกินโค้ก
อ๋อมันตำ มันตำเลย
น้ำปลาต่อ
ว่า
ปรุงรสให้เข้าที่
อันนี้ อันนี้ผักพี่น้องกินกับ
นัวได้แล้ว
ผักกินกับ
ลาบหมู
นัวได้แล้วใส่น้ำปลาไปนิด ปลา
อันนี้ตำหุ่ง
นัวแล้วบ่
แล้วนี่เขาอยากกินได้หรอ
ค่ายแต่เรากระเด็นเข้าตากู
เพราะสิวขึ้นหรอปกติผมหยิบ
เอาปลาร้าหม่ำได้ย่ามัน ปลาร้าอย่างเงินบ่แซ่บ
คนน่ะจะเติมน้ำตาลอีกมะนาวมันสมเลย
โอ้แล้วแล้วลาบ เออ
โอกาสบอกว่าลง
แต่นี่
เชฟเต๋าพี่น้องโอ้ส่งแซ่บแล้วน้อง
อ๋อ บอกว่าอยากกินน้ำเนาะ
โคแข็งป่วย
เอาอันนี้บ่ใส่บ่
ใส่ใส่ที่เดี๋ยววางวางเติมน้ำ
วางไว้จังซั่น
โอ้ย
โอ้ยร้อน
มัน
เนี่ย
แข็งมากไปก็เจ็บ
เชฟเต๋าพี่น้อง
แข็งมากไปก็เจ็บ
เชฟบะเชฟบะเชฟบะ
เอา เชฟเต๋า
หิวอุ้ย
ดูละ
ผู้บ่ค่อยตุเล็ด เกิดอะไรขึ้นถ้าปล่อยเต้าก่อน พาพี่เต๋าขาดูไป้กิน
โอ
ขา
เถอะ
ใส่บักนาวครับ ใส่น้ำปลาใส่บักนาวครับ
จับจับ ระวังไข่ห้องหกเด้อ
โอ้
กินข้าวด้วยกันเนี่ย
ตำไปตำมาไข่หก
เอาตั้งหน่อยเลยอยากกินโค้กติดบอกเขา
ใช่ครับ
เออ
รู้ว่าพี่หนุ่มมี
บักนาว คิดแขว
อ้าวเหรอ
เอาหายไปไหนตะหนุ่มไม่ใช่ลืมบอก
อืม
มันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าตอนเราตั้งมันอยู่ในกระเป๋าเมื่อกี้
โอ้แต่แซ่บให้พี่น้อง ลาบหมู บอกเขาเนี่ยว่าสุดยอดคันครัวเขาครัวให้ไหมเนี่ยโอ้แซ่บครับ อืม วิธีการคนเนาะ
ทำเสร็จหนูล้างหม้อให้นะหนูจะต้มมาม่ากินร้อนๆเจ็บคอ
สมจักหน่อย อำล้ำจักหน่อย
เออไม่ต้องมาชวนเราไปบุกแมวที่ห้องนะเราไปชอบแมวเราชอบ
ครัวเขาครัวไม่ไหมเนี่ยโอ้หอมขนาดเลยลาบหมู
ใคร ใครชวนไปดูแมวที่ห้องกูจะล่อเจ้าของแมวด้วยเดี๋ยว
แมวอ้าปากนะ
อืม
แซ่บปะ
บ่บ่จัดเท่าไหร่วะ
โอ้เมียกำลังมา
มิงกะลาบะ
ลองมา
พอเร็ว
กระลาด
มะนาวพอไหม
นี่ลาบหมูพี่น้อง
ขออีกสักยกเรียบร้อยเลยทีนี้
ลาบหมูย่างแซ่บ
ว่าทำไมร้อน
โอ้น้ำลายไหล แก้มน้ำหมักตูมึงเนี่ยคือแซ่บครับ
มีใบกระถินด้วยขาดใบกระถินบ่อลาบหมู
มันต้องใส่ด้วย
วันเกิดใครเดือนหน้าเราซื้อพัดลมเคลื่อนที่ให้แบบใส่ฐานไม่ต้อง
วันเกิดพี่นี่แหละ
จะซื้อพัดลมเคลื่อนที่ให้
มันขาดอะไรเตาขาดพริกเหรอ
ขาดความอร่อย
ขาดความอร่อย
อร่อยอยู่
เอาพอยังไปคั่วกับจิ้มด้วยผู้คั่ว
อืม
พอควรชิมเลย
เอาอย่างเอาอย่าง
อย่าเพิ่งฝากกล้องนั้น
ขาด
แต่ไปพี่ลมแล้วไอ้
โอ้
ก็ตำให้ก็ยังหนุ่มเลยตำนั่นแหละ
ใส่พริกหน่อยครับ
ตั้ง
มันว่ามันไปเอา
พริกซอส
อ๋อ เออใส่แล้วประเด็นแล้ว
เปล่า ของเน่าหมดเนี่ย
ว่ามีอะไร แต่ไม่หมดเอาวันโดนตอนลาบนะ
อืม
อ่ะหมดเลย
โอ้ฮะ แซ่บแน่นอนพี่น้อง
สีสันได้แล้ว
เดี๋ยวมื้อหน้าสิสิเฮ็ดลาบเป็ดกินพี่น้องมื้อหน้าเที่ยวหน้าสิเอาเป็ดตัวมาลาบให้
ลาบเป็ดต้มมือถึงจริงนะ
อืม
ลาบเป็ดให้กิน
ย่างกุยอยู่แต่นึกว่าเฮ็ดบ่เปลี่ยน
อืมยังไม่คุยไหม
ลาบเป็ดอันนี้ลาบหมูไปก่อนพี่น้องมื้อหน้าเฮ็ดลาบเป็ดให้กิน เป็นตัวมันซอซอซอเอา โอ้ เชฟเตา อู้สีสันจะแซ่บครับ
เก็บเตาก็จิ้มดู
เนาะ
อือหือ
สิบคำแล้ว
พอละ
แต่ตักใส่ถาด
เดี๋ยวเพี้ยน
อืมเอาเลย
แซ่บปะ
ตักใส่ถาด
แซ่บแน่นอน
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วพี่น้อง
มีมีกำลังใส่ไหมพี่
มี
ใส่นะสีชมพูอ่ะ
พี่มีพี่พี่เอากระมังให้เตานะพี่พี่เจ็บ
โอ้โหดูเสื้อเสีย
ถ้ารอบนี้ไม่แซ่บสงสัยต้องล้างเครื่องแล้วปรุง
โอ้อันนี้ตำฮุงแซ่บแล้วตำฮุงกำลังแล้วพี่น้องในครก อ่ะ
เทใส่ถาดกระมัง
บอใส่ถาดนี่ดียาย
นี่ตำฮุงพี่น้อง
แต่ว่า
เดี๋ยวจะเอาถาดนั้นให้เตากันสีแดง
ตำฮุง โอ้กินหอมแม่ง
อ่ะ
มาไม่ช่วยต่ออันนี้สะอาดหรือยัง
ลาบหมูครับ เหลือจะทอดไข่ป่ะเนี่ย
ทอดไข่แบบบาง
เดี๋ยวได้ซื้อน้ำมาไว้น้ำไม่
ทอดไข่แบบเจฟฟี่บ่ต้องให้มันฮ้อน เทใส่เสย
อันนั้นไม่ได้ตั้งใจ
คว่ำเนอะที่เราวางไว้บนถุงเนี่ย
ก็
กินให้เบิดครับกินเบิดแล้วก็อุ้มหลานไปเลี้ยงวัดบัดน่ะ
กินเบิดแล้วก็แล่นไปเล่นอยู่ใต้ต้นห้างบักขาม
อุ้มน้องไปเล่นวัด แล้วบ้างไปที่ซุ่มซ่ามันนี่ขวมบับ
เนี่ย
แต่ว่ามัน
ระวังเด้อ
อืมโอเค
ลาบหมู
คิว ซี รอบสุดท้ายยังไม่ได้ คิว ซี เลยตักแล้วบอก
อืม แซ่บแล้ว
อร่อย
แซ่บแล้วขอนี่ละซีมสุดท้ายซอยแล้ว แล้วเรากับปรุงแซ่บอยู่
โอ้
ครบรถ ตักไปตรงนึงกินแบบเบี้ยแบบนึง
ครบรถแล้ว
ครบรถ
ครบรอบที่สิบ
ครบเถอะไม่ครบก็เพี้ยนแล้วแหละ
คาราครบ คาราครบรถจะคือตักสามสามหม่องเลย
อืม
คันแม่น เมเม
อืม
ไปล้าง
เม เมเมเพื่อนนี่ อย่ามาหาติ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้มมาม่าใส่
เฮ็ด
โอ้ย
เครื่องลาบ
บ่เฮ็ดไว้
เอาไว้สิ
หมูเลย นี่หนูจะต้มละต้มมาม่าก่อน
โอ้เพิ่นเอาอัน
ต้มมาม่ารสลาบหมูไงอร่อย
อันนี้ใส่พี่ดอก
ต้มมาม่าหรือทอดไข่
เดี๋ยวทอดทอดไข่ก่อนแป๊บนึง
ให้ให้ต้มมาม่าก่อนก็ได้
ต้มเลยต้มเลย มันจะได้ล้างด้วย
ล้างล้างให้ไงจะได้ล้าง
มันจะได้ล้าง
โอ้แซ่บ
นี่ อ่ะวางตรงไหนตรงนู้นพุ่งก่อน
ว่าหนูเอาน้ำลาบหมูต้มมาม่าไง
แล้วคนเก่งมายังหมดคนเก่งมัน
ล้างหม้อให้
พี่บุญเอาหม้อมาแล้วนะ
เอาตามอีกบ่
ทำให้ไปเด็กน้อย
เล็กหน่อยผู้ใด
ไปให้ไอ้ยังก็ไปให้ไอ้หนุ่ม
นี่นม นมเราไปกินต้นโต
ทำให้เด็กน้อยใส่ปลาร้านิดหน่อยนะ
อ๋อ ใส่ใส่พริกเม็ดเดียว
ใส่พริกเล็กน้อย เค็มนิดหน่อย
ปานพุงครับพี่น้อง
ฝานงามมากเลย เดี๋ยวเราไปยังนั่น
งามคือโคตรฝันล่ะ
อันนี้บ่เถียงติ
ให้มันแซ่บน้ำรส
เมื่อวานเว้ย
หนังว่าแบบ
ตำมุงพี่น้อง จุดที่ตำ
ล่างของ
เลือดตำหุ้งกับทอดไข่
ปีใหม่
อันนี้ให้ยังมันเนี่ย
ลวกผักค่ะ
ลวกผัก
คือมาลวกเส้นก่อนค่ะ
ต้มมาม่ารสลาบหมูไงลาบหมูมันเหลือ นี่กับผัก
ต้มมาม่ารสลาบหมูอ๋อเบิ่งเบิ่งมากับปลาเฮ็ดเฮ็ดไหนบ่เนี่ย
ให้ขีดเอา
เห็ด
กินดีเพิ่งกินได้ผักบุ้ง
ต้องเอาน้ำมาใส่
อันนี้มาปลาให้ยังก่อนมาปลาไง
มามากับคนจน
ต้มมาม่ารสลาบ
ต้ม มาม่าใส่เห็ดรสลาบหมูพี่น้อง
น้ำที่
อืม
จืดได้ป่ะเพราะว่าจืดหรอกมันนี่ลาบอยู่
แม่
ต้มมาม่ารสลาบหมูใส่เห็ดพี่น้อง
อืม
อาจารย์แมวคนจะใบเลย
ใส่ผักบุ้ง
แต่
โอ้ย
จะสิได้ผัวน้องเขาบ่แต่คือตุ่มตามแผล
เรียกว่าบริษัทกับคุณไม่นอนอยู่ในห้องเองเลยเนี่ย
รับแบตตี้
เฮ้ยบอกอย่างในคลิปอัพหลักฐานไว้ก็ได้เพื่อมีคนมาถือว่าได้
ล็อกประตูเหรอ ล็อกประตูเหรอ เจ็ดแบตตี้
ว่าได้ผู้ไม้เพิ่มเลย
อ๋อ
ตามเนาะ
อ๋อผักสี่ครับ
ไม่งามเลยแกจะกินกับเราหรือว่าแกให้แบ่งไป
โอ้
เขาเรียกว่าเขาสอนเจ้าเจ้าชู้จะสู้เขาฟังอยู่
บอกเขาดีไปเต๋า
เด็กกับมาวิ่งหนีตั้งนาน
ยังมันเนี่ยเชฟปรุงแซ่บบ่
ไม่ตายที่พอยังไง
เชฟปรุงมาม่าเอา เชฟมาปางครับมัน มาม่ามาม่าห่อหนึ่ง ผักหลายหลายเป็นแต่
เดี๋ยวมันก็ยุบ
คู่บวนดีให้
แล้วมันก็ยุบ
เอาไข่ใส่น้ำบ่
หัวต้ม
ถามเขา
ถูกต้องค่ะ
อืม
น้อยมันยุบตัว
ขัวครับ กินสดแจ้งเลย
นี่เราผัดแซ่บเป็นยังไง รสชาติตามใจฉัน
โอ้พี่น้อง
อาจจะเปรี้ยวๆแก่เจ็บคอ
เลี้ยวบ่แล้ว นี่ทางหน่อยเอ้ยไม่จะฟีตำหง โอ้คลิปสิเต็มอีกแล้วพี่น้อง memory เต็มอีกแล้ว
จะมาคงให้เด็กน้อยเหรอ
เอานะครับ ซ่อมนี่ได้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเขาว่ากันไหม จบกับจบอันตำหงไม่จะฟีนี่ล่ะถึงเรียสากอยู่ เอาทาเรียสากไหมเด้อ เออเรียไปเรียไปเรียไปเรีย อมได้ไหมนะอมได้ไหม
บ้า
เอ้ยพี่บ้าเลยพี่น้องเสียซ่าครับ
เลียไม่เก่งนี่หว่า
ซ้ำนี่นะครับผม
เอาไอ้ถ้วยจานไอ้พวกนี้
ค่อยว่ากันไหมนะครับพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
บ่ของพญานมแล้วเอาจานมาพร้อมเด้อ